แล้วในจำนวนคนที่อยู่กับฟิรเอาน์เป็นร้อยๆเยอะแยะมากมายนี่กลับมีคนหนึ่งที่ ไปอยู่ฝั่งมูซา ไม่ใช่คนของมูซานะ อันเนี้ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ารอจุลุนมุมินุนมินอาลิฟิรเอาน์ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ศรัทธา มาจากใคร มาจากฝั่งของฟิรเอาน์ มินอาลิฟิรเอาน์เนี่ย เราอาจจะมีการตัฟซีรบอกว่าอาจจะหมายถึงมาจากญาติของฟิรเอาน์เลย บางตัฟซีรบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฟิรเอาน์ เป็นญาติของฟิรเอาน์ หรือ ตัฟซีรอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าอาจจะไม่ใช่ญาติแต่เป็นพวกของฟิรเอาน์เป็นเสนาบดีหรือว่าเป็นกลุ่มชนของฟิรเอาน์ที่ไม่ได้มาจากบันิอิสราเอลเป็นคนในก๊กเดียวกันกับฟิรเอาน์ ในจำนวนคนทั้งหมดเนี่ย ที่อยู่ฝั่งฟิรเอาน์เนี่ยต่อต้านมูซาหมดเลย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาชาอัลลอฮ์ในท่ามกลางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ บรรดาคนที่แบบโอหังแบบคนที่ดื้อด้านเนี่ยยาอัลลอฮ์ มีคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาด้วยความปรีชาญาณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไร ท่ามกลาง หนองบึงที่เต็มไปด้วยความสกปรกของคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคของฟิรเอาน์กลับปรากฏว่าเหมือนมีดอกบัวหนึ่งต้นขึ้นมาท่ามกลาง ซุบฮานัลลอฮ์เนี่ยจะบอกว่า ฮิดายะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่จำกัดนะ เราอย่าดูถูก บางทีเราไม่รู้หรอกว่าท่ามกลางคนที่โฉดชั่วทั้งหลายเนี่ยเฮ้ย มันยังมีช่องสำหรับคนที่จะได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นมาด้วยหนึ่งคน แต่ว่า ไม่ได้แสดงตนแค่นั้นเองมันมีสามคุณลักษณะของผู้ชายคนนี้หนึ่งรอจุลุน มุมิน เป็นผู้ชายเป็นผู้ศรัทธา สองมินอาลิฟิรเอาน์ เป็นคนของฟิรเอาน์นะอยู่กับฟิรเอาน์มาตลอดชีวิตนะ แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยตัวเองเพราะถ้าเปิดเผยตัวเอง อาจจะเสี่ยงต่อชีวิตเพราะฉะนั้นยักตุมุอีมานะฮู ก็เลยต้องปกปิด ความศรัทธา ผมว่าณจุดนี้ บุคลิกของผู้ชายคนนี้มันก็มีบทเรียนให้กับเราแล้ว ถ้าเกิดว่าสภาพใดสภาพหนึ่งในโลกยุคปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอาจจะเป็นที่เราหรืออาจจะเป็นในประเทศอื่นๆหรือที่ไหนก็แล้วแต่บนโลกนี้ถ้าหากว่า เราต้องเจอกับสภาพนี้จริงๆวิธีการของผู้ชายคนนี้สามารถเอาไปใช้ได้ เขาเรียกว่าไม่เปิดเผยความศรัทธาเนื่องจาก มีเหตุผล ที่รองรับได้นะเหตุผลของผู้ชายคนนี้ก็คือถ้าสมมติเปิดเผยขึ้นมาอาจจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตก็เลยจำเป็นต้อง ปกปิดความศรัทธาของตัวเอง ทีนี้ เหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ต้องพูดขึ้นมาเนี่ย เป็นเพราะอะไร ในอัลกุรอานไม่ได้บอกชื่อ นะครับ เชคอุซัยมีนบอกว่าเพื่อที่จะได้สอนเราว่า สิ่งที่เราจะเอามาเป็นบทเรียนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สาระของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ชื่อของตัวบุคคลเป็นใครก็ได้แต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมีสาระมากกว่าชื่อของบุคคลผู้นี้เพราะฉะนั้นเราไปดูในตัฟซีรเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใครชื่ออะไรเพราะเราไม่ได้ต้องการจะเอาชื่อคนแต่เราต้องการเอาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เอามาใช้เป็นบทเรียนกับเรา